ซุปตาร์อีสานสิพาไปเที่ยว ไปสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ครับ ระยะทางจากลำพูนมาเชียงใหม่นี่สามสิบกิโลครับ จากเส้นทางนี้ก็ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปครับ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยว ก็ใกล้สิฮอดแล้วครับ ครับผมตอนนี้กำลังเดินทางมา สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ ผมจะพาไป ที่ไหนบ้าง ติดตามครับ ครับผม นี่ตอนนี้กำลังเดินทางจะขึ้นไปสักการะบูชา หลวงพ่อทันใจ ตามมาครับ
หลวงพ่อพระเจ้าทันใจได้บูชาปฏิทินไปติดฝาบ้าน
ครับผมตอนนี้กำลังเดินทางขึ้นมา มาสักการะหลวงพ่อทันใจ ตอนนี้เดินขึ้นมาจนถึง
ไปอ่าน วันเดือนปี
หน้าวัดแล้ว
ในปฏิทินนี้ก็มี
เดี๋ยวผมจะพาเข้าไป
วันเลิกดีมงคลดี
ดูข้างในว่า มีสถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนบ้างนะครับ
ให้เราได้ดูด้วย
ติดตามมาเลยครับ
และยังมีรูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อเราอ่าน วัน
ถ้าเราขึ้นมาบนนี้ก็จะเห็น
ที่ วันเดือน
ร้านค้า
หมดแล้ว
ตามข้างทางว่า
เราสามารถเอารูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
มีพวก ของกินพวก นักท่องเที่ยวที่เขาจะชอบ
ไปใส่กรอบไว้ติดฝาบ้าน
ซื้อหมวกซื้ออะไรเนี่ยครับ
เพื่อ
ตามข้างทาง
บูชา
ตรงนี้ก็เป็น
ต่อไปเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาแล้ว
หนึ่งส่วน ของ
ก็ขอเชิญท่าน
สถานที่ท่องเที่ยว
บูชาได้ ปฏิทินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ตามมาครับ ของ ที่นี่ เราจะมาสักการะ ตรงนี้แล้วก็เข้าไปดูเจดีย์ข้างใน เดี๋ยวตามผมมานะครับ ตามมา
กับตัวและขอกับเรียนทุกวัน
ครับผมนี่คือสถานที่ท่องเที่ยวแห่งสำคัญของ
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
ณที่นี้จะเป็น หลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่วันนี้เราจะมาสักการะเดี๋ยวจะพาเข้าไป
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้
ข้างใน ด้วยนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไป
ท่านสาธุชนทั้งหลาย
ข้างใน
ที่ได้ขึ้นมากราบไหว้
สถานที่ท่องเที่ยวต่อไปนะครับ
สาบารมีขอพรจากหลวงเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาแล้ว
ตามมาครับ ครับผมถ้าเรามาที่นี่ก็อย่าลืม
ก็ขอเชิญท่าน
ลอดท้องช้างด้วยนะครับ
บูชาได้
เพราะว่า
ปฏิทินปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มาที่นี่ต้องมา อ่า ขอพรขออะไรถ้าอยากเราสมหวังหรือสำเร็จ
ตอนนี้ที่วัดพระธาตุดอยคำมีแล้ว แล้วมีจำนวนจำกัด
ทำอะไรก็อย่าลืมลอดท้องช้างด้วยนะครับผม
รีบบูชาด่วนเลย
มา การที่เราจะมา
เท่านั้นเอง แล้วก็ขอพรจากท่าน
สถานที่แห่งนี้คือ
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา
ลอดท้องช้างต้องลอด
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
สามครั้ง อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่มาต้องลอดท้องช้างสามครั้ง
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
ครับตามมา
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟัง ปล่อยโอกาสทองที่พระมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
สวัสดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ขึ้นมากราบไหว้ สาบารมีขอพรจากหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ตอนนี้ ปีสองพัน
ครับผมตามข้างทางก็จะมีนักเสี่ยงโชคหรือว่า
ห้าร้อยหกสิบสาม ใกล้จะหมดแล้ว
แผงลอตเตอรี่เนี่ย
ทางวัดพระธาตุดอยคำ
ข้างทางเต็มไปหมดเลยครับถ้า
จึงได้จัดทำปฏิทิน
ใครมาที่นี่ก็เสี่ยงโชค ได้
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นมา
เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปข้างในนะครับ
เพื่อให้สาธุชน
เดี๋ยวผมจะมานี่คือนี่นะครับพระธาตุเจดีย์ดอยคำ
ให้เราได้ดูด้วย และยังมีรูป
ตอนนี้เราจะพาเข้าไปข้างในกันนะครับ
หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ผมแล้วผมก็จะเข้าไปข้างใน
ปฏิทินปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ไปจุดธูปขอพรหลวงพ่อทันใจนะครับ
ตอนนี้ที่วัดพระธาตุดอยคำมีแล้ว
ผมจะพาเข้าไปข้างใน มาครับ
แล้วมีจำนวนจำ
เรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้
ครับผม เมื่อในเมื่อมาทำบุญแล้วเราก็ต้องมา
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
หาที่สถานที่สวยๆด้วย ตามมาครับ
เมื่อท่านบูชา
นี่คือสถานที่
ติดบัวแขวนไว้กับตัว
ท่องเที่ยว นี่คือจุดสูงสุดของสถานที่ดอยคำครับตามผมมาครับ
หรือทำธุรกิจอะไร
ดูรอบๆตรงนี้จะเป็น สิ่งที่เขาทำออกมาให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเดินทางมา ชมมาเที่ยววัด แห่งนี้ ตรงนี้จะเป็น ที่สามารถยืนมองลงไปได้จะมองจะสามารถมองเห็น ตัวเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งหมดเลยนะครับจะสามารถมองเห็นได้เลยถ้ามองลงจาก ยอดของตรงนี้ลงไป จะเห็นสถานที่ทุกอย่าง ของตัวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ่าต่อไปผมจะพาเดินอ้อมเจดีย์ของ ดอยคำ ตามผมมา ก็ต้องปิดทองหลังพระด้วยนะครับ
อย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ก็มี วันฤกษ์ดีมงคลดี
นี่คือ เจดีย์ของ คนที่อยู่ดอยคำที่เรามาสักการะทุก ทุกๆปีที่เราอยู่นี่ ต่อจากนี้ผมก็จะ เดินทางออกไปข้างนอกแล้วแล้วก็จะกลับแล้ว เดี๋ยวจะพาไป สถานที่ เย็นๆบ้าง ตามมาครับผม
วันเดือน
ครับก็จะ
หมดแล้ว
เนี่ยจะเป็นร้านค้าตามข้างทางก็จะเป็น
เราสามารถ เอารูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ร้านค้า
ไปใส่กรอบไว้ติดฝาบ้าน
ที่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลครับใครที่
เพื่อ บูชา
เดินทางมาเที่ยวที่นี้ก็ต้อง
ต่อไปเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาแล้ว
เสี่ยงโชค ใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็
ก็ขอเชิญท่าน
เดินทางมาเที่ยวก็เสี่ยงโชคกันได้ครับ
บูชาได้ ปฏิทินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ที่วัดพระธาตุดอยคำมีแล้ว ได้บูชาปฏิทินไปติดฝาบ้าน
ครับผม อ่าวันนี้ก็
ไปอาบ
มา
วันเดือนปี
สักการะวัดพระธาตุดอยคำเรียบร้อย
ในปฏิทินนี้ก็มี
อ่าหลังจากนี้ผมจะพาไป
วันฤกษ์ดี มงคลดี
สถานที่
ให้เราได้ดูด้วย
ท่องเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตาม
และยังมีรูป
ตอนต่อไปนะครับ
พ่อแก้วทันใจ
ครับผม
เมื่อเราอ่าน
ครับผม หลังจากที่พาไปเที่ยวแล้ววันนี้อากาศร้อนมาก ก็เลยจะพามากินบิงซูครับ คลายร้อนให้ หลังจากที่ไปเที่ยวมาร้อนแล้วผมจะพามากินบิงซู เย็นๆที่ร้าน ครับผม หลังจากจบคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งและกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปผมจะพาไปท่องเที่ยวที่ไหนอีกอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ